พากันเฮ็ดหยัง เออ พากันเฮ็ดหยังอ่ะ
ไม่ค่อยสะใจเลยวะ
ไม่ค่อยสะใจเลย <laughs> โอ้ย สามคนอ้ายน้อง
หนึ่ง สอง ไปดูไปดู
เอ้ย ขึ้นสูงเลยเด้อลูก
หนูไล่ไปแล้วนะ
ฮึบ
ลูกข่อยบ่ได้ดื้อจ้า
เออ บ่มีผู้ดื้อจักคน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลิงลมตัวนั้น โอ้
สะใจแล้ว พอแล้วอันนี้ ฮะ พอแล้ว พอแล้ว
นี่คือสระว่ายน้ำของน้องธิดาลาวกับพี่มังกรนะคะ
โอ๊ย ลูกผู้หญิงอะ
โอ้ย คนหนึ่งต้องจับให้สิลูก
ยังไม่ได้จับเลย ไปไหน พี่โดนมาช่วยหน่อย ยังไม่จับเลย รีบไปไหนเมื่อกี้
คนหนึ่งต้องจับให้ หนาวบ่จอย
บ่ค่ะ
บ่คือข้างสั่น
บ่ได้หนาวค่ะ
บ่ได้หนาว
อุ่นกำลังพอดีค่ะ
เออ เอา บ่ได้หนาวก็บ่ได้หนาว
ไป
ไปเร็ว
พี่ดาคอมเมนต์ ไป พี่ดาคอมเมนต์ ไป นั่นไม่เป็นไร ต่อสู้กันแต่ห้ามใช้ ถ้าเอาให้เอาใช้แต่น้ำนะ ไอ้อยู่ฝั่งนั้น พี่จะอยู่ฝั่งนี้
อย่าทำอย่างนั้นลูก น้ำจะเข้าตาพี่ น้ำจะเข้าหูพี่ ไม่เอา ไม่เล่นแบบนั้นครับ
ให้พี่โดยไปเหยียบ
ไม่เอาลูก ไม่เล่นน้ำแบบนั้น ธิดาไม่เล่นค่ะลูก ทิวคะ ไม่เอา
อะไร
เหยียบให้หน่อย
เล่นได้แต่ว่าอย่าเอาสาดน้ำเข้ากัน มันจะเข้าหูเข้าตาลูก
ไป ตรงไป
เฮ้ย
เหยียบให้หน่อย
ร้องเสียงหมาให้ดีเวลาโดดอะ
<laughs> หมาถึงรถเหยียบ
ไป ลงไปหมดแล้ว พี่โดย
เฮ้ย ฮึบ
เหยียบมา
เอาแล้วว่ามันงวยได้ คุณ คุณนะผู้หนึ่ง
พี่ดาเขาเหม็น
อย่าว่าเหตุกัน อย่าพูด ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่พูดแบบนี้
เออ นัดอยู่ ไปแล้วนะ ออกไปคิวไปดิ
เอามา ฮึบฮึบฮึบ
ได้จังวะ
โอ้โหพี่มังกรกระโดดแรงมากธิดาอย่ากระโดดลงไปแรงเหมือนพี่มังกรเด้อ
รอเป็นเถื่อสุดท้ายแล้วค่อยจะเลิกเล่นเลย
อ้าวลอยอีกนิดนึงก็เลิกเล่นเออ
ให้คิวไม่ดูคนบ้างอ่ะ
มันระวังมันโดนนะลูก ถ้าโดนมามันเจ็บนะคะ
เลิกแล้ว ใครจะเอาซูชิไหม โอ้ยซ้อมเพลงดีกว่า
ไปอาบน้ำ ไปหาอาบน้ำมานี่อุ้ยจอยเอ้ย
เดียวไหม
เอาสมมุติกระโดด
ย่างขาเดียวแค่ไม่สระผมไหม
นะลูก ได้สามไหม
หนูสระผมหนูเล่นน้ำแต่ละทีแล้วก็หนูใส่เจลเมื่อเช้านี้หนูก็สระตอนนี้หนูก็สระเมื่อวานนี้หนูก็สระเมื่อคืนนี้หนูก็สระ
มื้อเช้านี้ก็สระ ไปเป่าเป่าให้แห้ง
แต่ละวันหนูสระผม3 ครั้ง
เมื่อเช้าก็สระ
สะอาดไหม
วันหนึ่งหนูสระผม3 ครั้งว่าหนูเล่นน้ำ ใส่เจลด้วย
อากาศมันเย็นด้วยกลัวแต่จะเป็นหวัดนะลูก
ไม่มียาจริงๆเหรอคะ
ไม่มีเอายาอะไรใส่
ดีหวัดเลย
ยาหวัดไม่มีแต่ยาพาราแหละ
กินแล้วมันง่วงนะยาบัด
ค่ะ ก็นอนนี่ค่ะ เฮงดีตัว
คนละยามมื้อแลงให้ไหนเธอสิชื่นบัดทีนี้ ฮะ
สิจัดซิพีเคแบบใดก็มื้อแลงจัดเต็มแบบใดก็
จัก
พูดข้าบอยมันเนาะ
จัดเต็มยังไงลูกจัดซีพีแบบใดมื้อแลง
จักเพิ่น เฮ็ดกันแนวใดบ่นี่
สิจัดซิพีแบบใดมื้อแลงจะ
อุ๊ยศิษย์พี่เคจะอาบน้ำเหรอถือตะกร้าสบู่มาด้วย
เดี๋ยวไปล้างหน้าสิ
โอ้ยอาบเฮ็ดหยังจะสร้างตัวบักใหญ่เขาก็บ่อาบดอกล่ะ
เจ้ <laughs>
ฮอดเทื่อละ3-4หมื่นเขายังบ่เห็นอาบเขาได้ขายฮอดหนังพุ่น
เออ
บ้าเอ้ยเว้าดีเนาะ ธิดาอาบมื้อละ3เทื่อพุ่นเด้
อุ้ย
อะไร
ตำนานรักสองแผ่นดิน 7.5 ล้านครั้งแล้ว
โอ้สองแผ่นดิน
ใครเป็นคนนั่น
ยายเพลงพ่อ
ใคร
ฮะ
เพลงพ่อ
เพลงพ่อปู
อ๋อเหรอ
ร้องตำนานรักสองแผ่นดินไง
แล้วมันมีลิขสิทธิ์ไหมเพลงนี้
ตะหึง
มีไหมคะ
ไม่มี
แล้วลองมื้อคืนนี่บ่
อ๋อเหรอ
เออ
บอแล้วลองอัดลงให้อันบ่าวนิพนธ์กับน้องพิน
อ๋อ ก็ลองสู่ฟังแหน่มื้อแลง
ที่แม่จอยขอไงขอตำนานรักสองแผ่นดินหน่อยอาจารย์ปูให้5,000เลยถ้าร้องจบนะ
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้
เย็นนี้อะลูก
ลองแล้วแล้วคือแล้วเลยเห็นบ่นี่
แม่
บ่จำ
ก็จำ ถ้าสิให้ร้องคือต้องเอาซีนมา ยังสิร้องได้
อืม
ที่กินข้างมีที่เป็นบัว
ร้องหน่อยเย็นนี้ร้องหน่อย
แม่ไม่ได้จริงๆมาก
เพลงนี้เศรษฐีลาวหนุ่มอเมริกาชอบมากเลยนะเพลงนี้
เปิดให้ฟังหน่อยเปิดให้ฟังหน่อยลูก เปิดเสียงให้ฟังหน่อยแม่ไม่เคยได้ยิน
เขาเอาไว้ลีลาดกันนะไหม
อ่า
มันเป็นจังหวะแบบเต้นลีลาดพอดี
แล้วก็มิวสิกมันก็เป็นตะดูเมืองนี้ล่ะอีน้องไอ้
ไอ้น้องปิ้น
เคยเล่าก็ไอ้ปินน่ะ
ไอ้น้องปิ่นน่ะเหรอ
แล้วมิวสิกมันได้บางทีทา สโลทาไว้ทาอย่างอะได้
เคยได้ยินอยู่นะ
คนขอบักหลายแม่พ่อได้สู
ม่วนเพลงนี่
มันว่า
แต่ว่าร้องบ่ได้เพราะว่าบ่จื่อเนื้อ
เพราะ
เอาแกแก้เหนื่อยแล้วได้ไหม
ก็เปิดคาราโอเกะให้แกเลยมาแรง
มี
ทำยังไงเนาะลูกสาวจะมีวิวแซงพ่อได้สักเพลงหนึ่งเนาะ
ของพ่อได้กี่วิว
7.5 ล้าน
7.5 ล้านแม่นธิดาของอีหลาจักวิวกว่า
ออมมือให้แล้วนะนั่น
ฮะ
ออมมือให้แล้วนะ7.5 ล้าน
ของพ่อได้7.5 ล้านวิวของธิดาได้
2 ล้าน
3 ล้านวิว
3 ล้านกว่า
3ล้านแล้ว
3 ล้านแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วลูกเกือบแล้ว
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
เอาอ้อนกันนะอ้อนพ่อพ่อแม่แม่กันนะอีดาได้3 ล้านแล้วว่าท่านพ่อพ่ออยู่ท่านพ่ออยู่
อะไรนะลูก เอาไปครับ
เอามาเป็น
ไปลูก
อ้อนมาเป็น
เอานี่โกโก้แม่สั่งมาให้เรียบ
มีแต่ของ
มังกรนี่คือจุดสำคัญเลยออกบล็อกสตาร์ท
อันรองเท้าตะปวน
จะได้ไปต่อหรือพอ <laughs> ตั้งแต่ไม้แรกเนี่ยมาอยู่ที่มังกรนี่แหละลูก
รองเท้าตะปวนสั่งมาใหม่น่าจะถึงวันไหนเนาะเขาบอก
อืม
เอาแล้วอันที่ซื้อมามันใช้ไม่ได้
อันเพื่อนว่าแม่จะ
ไปเล่นน้ำมาแล้วก็มาหนาวอาบน้ำถามกินยาบัดนี้
ครับ มีถุงเท้าไหม หัว
เอาสมมุติ <laughs>
นั่นละไปสั่นละ
ไม่
ธิดาธิดาเล่าสมมุติคนเป็นรอยเอาเฮ็ดดีๆ
หมาเป็นไร
ไม่เอาแล้วไม่อยากเป็น
ยังขึ้นหมาเป็นรอยแท้
<laughs> ไม่อยากเป็นก็จะกินหมูรูดูหลายหมูกระทะนั่น
แล้วคนที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบจะอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะ
มันก็หงุดหงิดไงลูก
เออมันไปไม่ได้มันก็หงุดหงิด
คนที่มีภาวะเครียดเยอะ
อืม
ภาวะเครียดหมายถึงเครียดสะสมเครียดกดดันเครียดบ่ระบาย ปวดหัวบ่อยๆ
อืม
ความดันสูง
ได้บักทันมาจากไหนนะ
ฮะ
บักทันมาจากไหน
ไม่ใช่สีตึงมาให้ครับไม่ใช่สีตึงมาให้
ไม่ใช่ชีตึง
ยายรุ่นสีเขาแง้ม
รักเลย
ไม่ใช่ชีตึงเอามาให้
แง้มอยู่หมดมือแล้วมื้อนี้ ลงสีจนบ่มีหอดหม้องสิวางเขา
ลองสีอันแม่เล่าน่ะ
ว่าสิเอาเขาไปให้ยายสีให้
เอาผู้ใดยกให้เล่าบ่นี่
แล้วก็สิตักทีละติ๊บอ่ะ
อืม
ก็ชาวบ้านน่ะ
ข้าวกล้องเหรอข้าวกล้องเหรอ
ข้าวสารขาว
นึกว่ามันสีเป็นข้าวกล้อง
ชาวบ้านก็เอาไปวางไว้ลงสีใหญ่ไว้ให้ จนล้นออกมาข้างนอกยายปองไปเมื่อเช้านี่ว่าสิเอาเขาไปให้ยายสี
อืม โอ้
พร้อมยังลูก
เอา เอากินกินแล้วซ้อมเพลงนะลูก
ไปไม่ลืมอะไรนะรองเท้าตะปู รองเท้าผ้าใบ
กินแล้วซ้อมเพลงนะ
เออ
เพราะว่าเพลงหนูมันยากกว่าเพลงคนอื่นนะธิดา
น้ำเปล่าไปสักขวดหนึ่งลูกปะ
เพลงหนูยากเพลงหนูยากหนูต้องซ้อม
ได้
โคตรนัดรถได้ที่สองได้มือนี่ เราไปแข่งที่สกล
อะไรนะคะ
หมายถึงว่ากินแล้วก็ซ้อมเพลง เพราะว่าเพลงหนูมันยาก
เอาเลยนะคะ
ฮะ
เอาเลยนะคะ
เอาเลยก็ซ้อมสิ ซ้อมเลย ซ้อม ห้ำย้อยดอกบักม่วงบ่
โอ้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 นี่เลยเหรอคะ
ไม่รู้ แม่ก็ทำไม่เป็น
แม่คุณว่าเอาตามเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ง่วงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
น้องธิดาลาวค่ะ เพิ่นก็สิซ้อมเพลงแล้วนะคะ คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะคะ ให้น้องซ้อมเพลงค่ะ สวัสดีค่ะ